เอาละครับ สวัสดีครับ พบกับสรุปศึก smackdown ประจำวันที่ 31 พฤษภาคมนะฮะ หรือว่า 30 พฤษภาคมบ้านเขา วันนี้ปล้ำกันที่น็อกซ์วิลล์นะ บ้านเกิดเปียเบียนก้าเลยนะครับ เรียนมหาลัยที่นี่นะฮะ เกิดที่นี่ เรียนมหาลัยก็ที่นี่ ทุนเรียนมหาลัยเป็นนักกรีฑาก็ที่นี่ ดังนั้นมันก็จะต้องเปิดด้วย เบียนก้าแน่นอนนะฮะ นี่ มาเบียนก้าเขาก็ออกมานะเขาก็หลักๆเขาก็มาพูดถึงว่า เขาก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะเนอะตอนที่ผ่านมาในช่วงแมเนียเนี่ย เธอเสียสถิตินะครับ แพ้เป็นครั้งแรกในแมเนีย แล้วก็นิ้วหักอีกนะ นิ้วสักนิ้วหนึ่งเนี่ยนิ้วนางนะ นิ้วนางข้างซ้ายหักนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ การที่ ไปเจออะไรแย่ๆมาเนี่ย การกลับมาบ้านที่น็อกซ์วิลล์ที่เนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่แบบเหมือนได้เยียวยาจิตใจ ได้กลับมาเจอแม่มาเจอพ่อมาเจอเพื่อนฝูงที่เมืองน็อกซ์วิลล์เทนเนสซีเนี่ยมันรู้สึกดี นะแล้วก็ขอสัญญานะเปียจะสัญญาเลยว่าเปียจะกลับมาเป็น EST อีกครั้งหนึ่งของที่นี่นะฮะ แต่ยังไม่ทันไรครับ เจ๊เรืองก็ตามรูปเลย เจ๊เรืองก็มานะ หลักๆ เจ๊เรืองมาขอโทษ ดีกันนะเปีย เปียดีกับพี่นะเปียนะ แต่เปียก็ปฏิเสธ เปียบอกว่าพี่ได้ทรยศความไว้ใจของหนูไปซะสิ้นแล้ว ไม่มีอีกแล้วคำว่าเรานะฮะ ซึ่งแบบ เนโอมิก็เสียใจมาก บอกเนี่ยไปง้อถึงบ้านเลยนะ ไปถึงบ้านนะ พ่อแม่ไม่อยู่นะ พ่อแม่เปียไม่อยู่นะ ไปถึงบ้านเนี่ยก็เลยแอบเข้าบ้านด้วย <laughs> คือโหมึงบุกรุกขนาดนี้นะ เป็นใครใครก็ไม่โอเคอ่ะ เนี่ยเข้าไปในบ้านแล้วไปเห็นรูปของเราเนี่ยถ่ายรูปคู่กันเนี่ย เปียตอนนั้นเธอยิ้มแย้มแจ่มใสนะแบบนะ กลับมามีรอยยิ้มแบบนี้อีกครั้งกับพี่เธอนะ ซึ่งเบียนก้าเปียก็ปฏิเสธนะครับ สุดท้ายเจ๊เรืองก็เลยโมโหก็เลยด่าโกรธนะเนี่ยมีรูปร้องไห้นะเดี๋ยวเอารูปร้องไห้มาใส่ งอเท่าไหร่ก็ไม่รัก งอเท่าไหร่ก็ไม่ดี ร้องไห้ แล้วก็เลยด่าเปียไปว่า กูหวังว่าสักวันหนึ่งมึงจะนั่งรถเข็นเหมือนแม่มึงอะไรประมาณนี้แบบประมาณนี้คือเขาล้อเรื่องนี้ว่าแม่เบียนก้าต้องนั่งรถเข็นนะครับอันนี้เรื่องจริงนะ แล้วก็ ดีมันคงจะดีนะถ้ามึงนั่งรถเข็นเหมือนแม่มึงโอ้โหนี่คือแบบ โหดเหี้ยมอำมหิตมากนะสำหรับเปีย ไอ้สำหรับเบียนก้านะฮะซึ่ง สุดท้ายเบียนก้าก็อยู่ต่อเพราะว่าจะต้องปล้ำสามเศร้านะปล้ำกับเจด เจ๊เรืองแล้วก็เจ๊ใหญ่เนโอมิเจ๊ใหญ่เดลแจ็ค ซึ่งสุดท้ายผลก็คือเป็น เจ๊เรืองนะฮะพลิกล็อกนะฮะเข้ารอบไปดื้อๆนะครับผมด้วยการที่ อาศัยลูกชุลมุนนะเจ๊ใหญ่เนี่ยใส่ Annihilator กะจะกดทั้งสองคนนั่นแหละกดทั้งเจ๊เรืองกับกดทั้งน้องหยกด้วยปรากฏเจ๊เรืองเราหลบได้หยกก็โดน Annihilator ตัวแบนไป แล้วระหว่างที่กำลังจะกดน้องหยกเนี่ยเจ๊เรืองเราก็เลยใช้กางแขนเหล็กนะ crucifix นะ พลิกกลับมากดเจ๊ใหญ่นับ3เข้ารอบไปนะครับก็ เรียกได้ว่า หักปากกาเซียนกันว่าผม ตอนแรกผมเดาผมนึกว่าหยกเข้ารอบด้วยซ้ำนะครับ ต่อมา เหตุการณ์ที่2เรื่องของเรื่องคืออาร์ทรูธครับ คือ อาร์ทรูธยืนอยู่ดีๆแหละแล้วก็แก๊งเสียโร่นะมีเสียโร่มีเจคอบแล้วก็มีเจซีมาเทโอเนี่ย เดินมาด่าเดินมาแซวอาร์ทรูธแหละอาร์ทรูธก็เลยแซวกลับไง นึกว่าเจซีมาเทโอเป็นลูกของโซโลซิโกวา เจซีมาเทโอก็เลยรำคาญก็เลยงั้น มึงมาเจอกับกูเลย ก็ตามสภาพครับโอ้โห อาร์ทรูธครับเอาอะไรไปสู้ เจซีมาเทโอครับที่เพิ่งย้ายมาครับโอ้โหมันตามสภาพ เรื่องที่ต้องพูดเพิ่มก็คือหลังจากอัดอาร์ทรูธเสร็จเนี่ย ทั้งเสียโร่แล้วก็เจซีมาเทโอก็ลุมกินโต๊ะอาร์ทรูธนั่นแหละ เดือดร้อนทางด้านของ จิมมี่อูโซ่นะ วิ่งมาเอาเก้าอี้มาจะมาช่วยอาร์ทรูธนะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ย เป็นเจซีมาเทโอที่แบบแอบมาเล่นงานจิมมี่ข้างหลังแต่ว่ากลายเป็นทางด้านของเสียโร่บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้อง พี่กู มันแสดงให้เห็นว่าเสียโร่อยากจะดึงเอาจิมมี่กลับมาอยู่กับเสียโร่นะครับก็ มึงเป็นคนทำร้ายเขาเองนะเสียโร่แล้วอยู่ดีจะเอาเขากลับมาก็ แล้วแต่เลยครับ WD แล้วแต่เลย จบเหตุการณ์ตรงนี้ก็มีตรงนี้มาต่อนะครับนั่นก็คือ บรรดา tag team ตัวเก่งๆของ smackdown ทั้งหลายออกมาหมดเลยนะ Street Profits ออกมานะฮะบอกว่าลีก tag team ตอนนี้กำลังร้อนระอุเลยแต่ไม่ว่ายังไงคนที่อยู่เบอร์หนึ่งก็คือพวกเราเพราะเราเป็นแชมป์แฟกเซียมก็ออกมานะแล้วบอกว่า เฮ้ยแต่พี่ยังไม่ชนะผมเลยนะพี่ นี่ถ้าไม่มีพวกแก๊งไวแอดมายุ่งสัปดาห์ที่แล้วผมอาจจะเป็นแชมป์ก็ได้ แล้ว Motor City Machine Guns ก็ออกมา3ทีมนะ Motor City ก็บอกว่าเฮ้ยถ้าพูดถึงไม่เคยชนะ Street Profits ก็ไม่เคยชนะเรานะดังนั้นแล้วเราก็อยากจะมาต่อแถวเหมือนกัน แล้วก็ DIY ก็ออกมาเป็น4ทีมนะ DIY ออกมาแล้วบอกว่า เฮ้ย พวกมึงพูดอะไรก็แล้วแต่พวกกูเนี่ยคือคนที่สร้างลีก tag team ให้มันแข็งแกร่งขึ้นมานะ ดังนั้นแล้วเรามาไว้อาลัยให้กับลีก tag team ที่ไม่มีชื่อ DIY ก่อน พอจะไว้อาลัยปุ๊บไฟดับแล้วก็เป็นแก๊ง Wyatt Sicks ออกมาเล่นงาน ทุกๆ tag team อีกแล้วนะครับนี่ตามรูปนี้เลยนะ ออกมาเล่นงานอีกแล้วนะซึ่งแบบ อันนี้มุกเดิมกับ สัปดาห์ที่แล้วเลย ก็ไม่เข้าใจว่าทำไม ต้องมาใช้สัปดาห์นี้ต่อด้วย สัปดาห์ที่แล้วก็โดนด่าไปยับแล้วนะเรื่องนี้แต่ว่านั่นแหละครับ โดยลุงตุ๋ยเขาทิ้งท้ายนะว่าเขาจะไม่หยุด แบบนี้จนกว่าจะได้สิ่งที่เป็นของเขานะ ซึ่งจะหมายถึงเข็มขัดแชมป์ tag team หรือเปล่าอันนี้ ก็ต้องดูกันต่อไป นะฮะต่อมา ก็เป็นการปล้ำนะ tag team นะฮะ ลอสกาซ่านะ นำโดยทางด้านของ แบโต้นะฮะจับคู่กับแองเจิลโดยมีไอ เอสโคบามาเป็นพี่เลี้ยงเนี่ย เจอกับทางด้านของเลเฟนิกกับ JD อะไรวะจำชื่อไม่ เจวอนอีเวนนะฮะก็เป็นตัวจาก NXT ซึ่งเดี๋ยวเขาจะมีโปรแกรมเจอกันใน World Collide นี่แหละเขาก็เป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นการปูเนื้อเรื่องเบาๆอะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายก็เป็นแก๊งโรสกาซ่าเอาชนะไปจากการช่วยเหลือของอีธานเพจนะที่มีโปรแกรมจะต้องเจอกับเลเฟนิกแล้วก็ไอ JD ไออะไรวะเจวอนเอเวนเนี่ยด้วยนะก็ประมาณนี้ครับขอเล่าแบบคร่าวๆแล้วผมไม่ค่อยสบายนะ น้ำมูกเริ่มมาแล้วนะฮะ แล้วก็คู่ต่อมาครับก็เซเลน่าเวก้าเจอกับอัลฟาไฟเป็นเซเลน่าเวก้าเอาชนะไปนะฮะโดยเชลซีก็ใส่หน้ากาก แบบเดียวกับโคดี้โรสนะ เชลซีก็ยังใส่หน้ากากอยู่นะจมูกยังไม่พร้อมจะปล้ำนะก็เป็นเซเลน่าเวก้าชนะไปนะฮะ โดยหลังฉากมี น้องจูนะจูเลียแอบมามองเข็มขัดของเซเลน่าเวก้าด้วยก็ไม่รู้นะถ้าจะมาแย่ง ก็อาจจะดีกว่าเซเลน่าถือก็ได้สำหรับน้องจูนะฮะแต่คือถ้าได้แชมป์เลยนี่คือเร็วมากนะได้แชมป์แล้วแป๊บเดียวนะฮะ เจคอบจะต้องรอเป็นปีนะฮะต่อมาครับเดเมียนพรีสก็ออกมาพูดนะว่าเขากับ เหมือนพูดว่าเหมือนจะจบกับทางดรูนะเดเมียนพรีสอ่ะโดยเขาบอกว่าดรูที่สู้กับเขาในกรงเหล็กเนี่ยคือดรูแบบนักรบที่เขาชื่นชมแล้วก็ ขอชื่นชมนะฮะแล้วก็สำหรับสิ่งต่อไปของเดเมียนพรีสคืออยากจะกลับมา เข้าสู่เส้นทางแชมป์ซึ่ง เขามองว่าแชมป์ที่เจ๋งที่สุดในตอนนี้ badass นะก็คือเจคอบฟาตูนะฮะแล้วก็ อยากจะเจอเจคอบ สักทางหนึ่งไม่วันใดวันหนึ่งก็มีการประชันหน้ากันเล็กน้อย เพราะว่าอะไรเพราะเดี๋ยวเจคอบจะต้องปล้ำสามเศร้า qualify Money in the Bank เช่นกันนะครับเจคอบเจอกับ คาเมโลเฮแล้วก็อันดราเด้ผลปรากฏก็คือ เป็นอันดราเด้เข้ารอบนะครับ เพราะว่าอะไร เจคอบอะ ใส่ best moonsault ever อัดกับอันดราเด้ไปแล้วแหละ แต่ปรากฏไอเสียโลมานั่งดูด้วย ก็แบบเชียร์แล้วก็ขึ้นในบนเวทีเชียร์เฉยเลยเอ้ยเอ้ยเอาไว้เอาไว้เอาไว้เจคอบเว้ยเจคอบก็งงขึ้นมาทำไม ขึ้นมาเพื่ออะไร แล้วก็เลยเหมือนคงด่าเสียโร่ เจซีมาเตโอที่อยู่ข้างล่างก็เลยไม่พอใจก็เลยขึ้นมาด่ากับเจคอบ เจคอบก็เลยเสียสมาธิ แล้วก็เป็นทั้งคาเมโลเฮแล้วก็อันดราเด้ที่อัดทางด้านของทั้ง เป็นจิมมี่ก่อนเป็นจิมมี่มาจิมมี่เด็กบ้านเนี่ยนะวิ่งมาอัดจากข้างหลังนะอัดเจซีมาเตโอแค้นกันที่โดนเล่นงานเมื่อกี้ ส่วนเจคอบก็โดนน่าจะเมโลมั้งครับหรืออันดราเด้แหละ อัดจากข้างหลังชนตัวเด้งไปชนกับเสียโล ล้มลงไปข้างล่าง แล้วก็ เจคอบก็โดนอัดกระแทก ลงไปข้างล่างเช่นกันแล้วส่วน เหลือบนเวทีแค่อันดราเด้กับทางด้านของไอ้เจ้าเมโลแล้วสุดท้ายเมโลโดนท่าไม้ตาย The Passenger จับกดน้ำสามอันดราเด้เข้ารอบ Money in the Bank เฉยเลยนะครับผมก็นึกว่าเป็นเจคอบนะคู่นี้ก็พลิกล็อกเหมือนกันนะฮะ มาต่อกันที่นี่ครับ พออดเข้ารอบเสร็จเนี่ยเจคอบโมโหมาก อาละวาดไล่ เตะถังขยะไล่พังโต๊ะไปจนเสียโล่ต้องบอกเฮ้ยใจเย็นโล่มาช่วย โล่แค่อยากช่วยนายใจเย็นๆเลย แต่เจคอบบอกว่าบอกเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเว้ย กูไม่ต้องการการช่วยเหลือจากมึงนะฮะก็ ค่อยๆตึงไปเรื่อยๆอันนี้เป็นค่อยเป็นค่อยไปเรื่องราวความตึงระหว่างเจคอบกับเซียโร่ผมว่าอาจจะไปเบิกบานนะไม่ Night of Champions ก็ SummerSlam ไปเลยนะ โอ้โห SummerSlam นานด้วยวะ อาจจะ Night of Champions นะครับสุดท้ายครับก็มากันที่โคดี้โรสนะฮะกลับมา smackdown อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เขาเรียกว่าห่างหายกันไปนับตั้งแต่ WrestleMania นะฮะโคดี้โรสก็บอกว่าเขาได้ถามเพื่อนเขาคนหนึ่งว่าเขาเป็นแชมป์ที่ดีไหม ซึ่งเพื่อนก็บอกว่าเขาว่าโคดี้เป็นแชมป์ที่ดี ดูจากการกระทำทั้งในและนอกสังเวียนเนี่ยโอ้โหนี่คือแชมป์ที่ยอดเยี่ยม แล้วโคดี้ก็ย้อนนึกกันไปว่าโอ้โหปีที่แล้วเจออะไรมาบ้างเจอ AJ หักหลัง เจอใครกันเจอ KO กระทืบนะฮะมี Final Boss มาขายวิญญาณไร้สาระอะไรด้วยแล้วก็เจอกับจอห์นซีน่า ซึ่งโคดี้ก็ได้รับปากแล้วนะว่าจากนี้ถ้าเจอกันอีกเขาจะไม่ลังเลอีกต่อไปแล้วนะครับ แน่นอนเขาจะไม่ลังเลอีกต่อไปแล้วแล้วก็มีความเซอร์ไพรส์มาให้แฟนๆนะนั่นก็คือการเอาพี่ยีดมายีดโชว์นะฮะ และซีน่าเขาก็ออกมาพร้อมกับโลแกนพอลแหละซีน่าก็ออกมาด่าว่าไอ้สองคนนี้ทั้งเจกับโคดี้เนี่ยเป็นซีน่า wannabe นะฮะซึ่งคนเดียวที่ มีความ hustle loyalty respect ใกล้เคียงกับซีน่าก็คือพี่แสงโลแกนพอล ก็สุดท้ายก็ฟาดฝีปากไปฟาดฝีปากกันมานะฮะพี่ยีดแล้วก็เลยขอพูดบ้างบอกว่า เราไม่จำเป็นต้องรอถึงวัน ถึง Money in the Bank ก็ได้เจอกันวันนี้เลยก็ได้ ยีด แล้ว ก็ซัดกันโดยตอนแรกซีน่าจะไม่ซัดนะแต่โคดี้ไปแซวเรื่องใช่ไหมมึงอยากจะกลับไปแต่งตัวเป็น Peacemaker เหรออะไรเงี้ยซีน่าก็เลยโมโหก็เลยซัดกัน4คน ตุบตับตุบตับสุดท้ายก็เป็นโคดี้กับเจนะฮะที่เล่นงานทั้งจอห์นซีน่าแล้วก็พี่แสงเรานะแล้วก็ประกาศศักดาด้วยกันนี่ชูเข็มขัดแชมป์นี่ นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้กับ smackdown ประจำวันนี้ขออภัยที่อาจจะเสียงเสริงหรือน้ำมูกอะไรเต็มนะเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่สบายนะ ไว้พบกันใหม่ในสรุปครั้งหน้าสวัสดีครับ